อย่าผ่อนนะคะอย่าผ่อนอย่าผ่อน สวย โอ้ย <laughs> สวยอย่าผ่อน สวยไปเรื่อยๆเลยค่ะสวย
ไปเลยไปเลยไปเลยตามร่องไปเลย
สวย
เออเออมองหน้ามองหน้าไปมองหน้าไป
ลูกพี่ผม อย่าผ่อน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  อย่าผ่อนอย่าผ่อน ฮู้ สุดยอด โอ้ย
เออพี่ใช้ได้
เห็นไหมถ้าไม่กลัวก็ไปได้ค่ะไปนิ่มๆเลย
นิ่มเลย